สวัสดีค่ะ ว่านชนิดนี้นะคะ ก็เราเรียกว่าว่านธรณีสาร หนึ่งในกลุ่มว่านที่มีความเชื่อว่าจะช่วย ขจัดปัดเป่าคุณไสยคุณศาสตร์มนต์ดำต่างๆนะคะ ผู้ที่มีลูกเด็กเล็กแดงเกิดใหม่ๆคลอดใหม่ๆ ก็ เขาจะใช้ว่านตัวนี้ปลูกเอาไว้นะคะ เพื่อปัดเป่าเสนียดจันไรทั้งหลาย สิ่งไม่ดีทั้งหลายนะคะ แล้วก็คุณไสยคุณศาสตร์มนต์ดำ ก็นี่คือว่านธรณีสาร ตัวที่เห็นอยู่นี้ปลูกลงไปในพื้นดินนะคะ แต่ถ้าเราจะปลูกใส่กระถางสำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อยๆก็ไม่เป็นไรก็ปลูกใส่กระถางได้ บางคนก็จะเรียกว่านชนิดนี้ว่าลูกใต้ใบ นะคะ เขาจะเป็นเม็ดเล็กๆตัวนี้ อยู่ใต้ใบ ก็มีสรรพคุณในทางยา สรรพคุณในทางสมุนไพร นะคะ แก้ดับพิษร้อนถอนพิษไข้ ในสตรีที่ มีรอบเดือนแล้วชอบเป็นไข้นะคะ ไข้ทับฤดูตัวนี้ก็เอาไปต้ม รับประทานได้นะคะ ทั้งความเชื่อในเรื่องของปัดเป่าสิ่งไม่ดี และก็ยังมีสรรพคุณในทางสมุนไพรดีมากๆนะคะ ว่านชนิดนี้ควรที่จะ ปลูกเอาไว้ประจำบ้านเรือน นะคะ ก็จะเป็นว่านดีอีกหนึ่งชนิด วันนี้มีมาแบ่งปันด้วยนะคะ หากใครต้องการว่านชนิดนี้ก็ทักมาหาครูได้นะคะ กระถางละ150 บาท มีค่าส่ง40 บาทนะคะ ตามรายละเอียดที่ให้ไว้